ปัญหาภายในไม่มีระบบครับข้างใน
อืม
พี่เด้งต้องเข้าใจว่าถ้าข้างในพรรคไม่มีระบบเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็น อำนาจหรือ
อืม
ดุลพินิจอยู่ที่กับผู้บริหาร
อืม
กับหัวหน้าถูกไหมล่ะครับมันก็เกิดการวิ่งเต้น
อืม อืม
คุณอยากคุณอยากได้อะไร คุณอยากจะทำโครงการอะไร
อืม
คุณมีไอเดียอะไร ถ้ามันไม่มัน
อืม
มันไม่มีระบบก็คือ
อืม
ใครมือยาวก็สาวไป
อืม
ใครเส้นใหญ่กว่า
อืม
ก็เข้าถึงง่ายกว่า
อืม
ไม่มีระบบข้างในผมผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับทีมฟุตบอลอ่ะพรรคการเมืองเหมือนกับทีมฟุตบอล
อืม อืม
แต่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ผม
อืม
ที่ผมรับรู้มาแล้วก็เข้าไปเข้าไปทำงานด้วยเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับทีมบอลที่
อืม
ตารางซ้อมก็ไม่มี
อืม
แล้วก็ พอวันซ้อมคนก็ไม่มามั่ง
อืม
อุปกรณ์การซ้อม
อืม
ทุกคนต้องดูแลตัวเองตัวใครตัวมัน
อืม
นะครับ โค้ชก็ไม่ได้เอาจริง
อืม
แทนที่โค้ชจะเห็นเฮ้ยนักเตะคนนี้มีแวว
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะปั้น
อืม
เฮ้ยคนนี้เหมาะสำหรับกองหน้า
อืม
เฮ้ยคนนี้น่าจะเก่งเป็น goalkeeper
อืม
แทนที่จะมีการมีการสร้าง talent มีการปั้นบุคลากรการเมือง
อืม
โค้ชไม่สนใจ แล้วผู้เล่นหลายคนกลับไปใช้เวลา
อืม
ประจบไปอวย
อืม
ผู้จัดการ
อืม
ทีมสโมสร
อืม